เบิ่งกันนะเห็นบ่บ่เห็นดอกเหลี่ยมตาพิธีกรนะพา
เอาก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านหลองคำอำเภอหลองคำจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาทุกคนนะครับ จังเด็กอะมาเบิ่งกันเอาสังคีตอีสานนะครับมื้อนี้
ครับ10 ปีลำ20 ปีลำครับก็เห็นกวางมาอย่ามังปัดข้าเฮาขึ้นเล่าจะเห็นกันบัดเทือเดียวพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นเขาขึ้นเรามาขายเขาช่วยกันทีเดียว
ขายจะได้น้ำท่วมเบิดหรอ
เอาตี
แมน
โอ้คุณยี่ข่าวว่านำท่วมกวางไก่มาบ่น้อมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานบ่น้อนะครับ
ครับ อันโดนนะครับบ่ได้ขึ้นห้านจักเทือ
เด็กหน่อยกับสั้นๆเนาะ
บ่ได้ขึ้นห้านได้ขึ้นแต่เวที
โอ้ คนละอันกันบ่
อันเดียวกันบ่
เอาอันเดียวกันบ่เฮ้อ
ครับอ่ะมันเดิกแล้วเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอา
ครับ จังไดนะครับกสิเดพ่อนะครับการแสดงในชุดต่อไปนะครับเป็นการแสดงที่ลูกหลานนำมาฝากไว้พี่น้องนะครับโดยความสวยความงามความอ่อนช้อยนะครับของลูกหลานเยาวชนนะครับของเรียนหนองคำนะครับชุดต่อไปนะครับชุดการแสดงฟ้อนสาวอีสานอำนวยพรนะครับ
ครับชุดนี้เป็นการ ฟ้อนหรือว่าล่ำนะครับเพื่อ เป็นการให้ขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็
แมนครับก็คือจังใบสีสูขวัญเท่านี้แหละเนาะ
แม่นะครับแต่ว่าเป็นของอีสานมันก็เลยเป็นฟ้อนสาวอีสานอำนวยพร
ครับ ครับก็คือมาเด้อขวัญเอ้ยคือเก่านั่นละนะครับ
กับประมาณนี้ครับอ่ะเพราะว่าเป็นการเสียเวลาครับเอาไม่ไปให้นักร้องในนักร้องยกข้างหลังขึ้นห้านบ่ได้
เอาบอกเอาไปก็ได้หันพี่น้อง
แม่น ครับ
วขวัญมาแล้วมาสู่คิงโปลง เกศเจ้าหอมลอยลมพัดเอื้อนชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแข็ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าหา อยู่ที่ใดจงมา รักได้ชัยยามาของข้าแพร่พระเจ้า เดินทางมายาขวัญเอ่ยมายาขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฝากใดขอให้มา เฮือนหา คืออย่าคิดอะไรสู่เขา ขอ อย่าเว้า ขวัญเจ้า จะตรง หมอกนำค้างพรางพรม ขวัญอย่าเพลินชมป่าเขาลำเนาไพร เชิญไหลพาประทินกลิ่นหอม พรหมพระยอมให้ชื่นใจ เราข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัยจะครองให้สวยรวย
สวดสวด